สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะเรื่องเงินนะครับใน episode หกนะประชาชนเนี่ยถูก จัดเก็บภาษีบุคคลเพื่อไปจ่ายหนี้สินที่ผูกพันในพันธบัตรรัฐบาลอย่างไรนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับห้า episode ก่อนหน้านี้นะครับแนะนำนะกลับไปรับชมก่อนนะครับ หลักการนะครับของการสร้างเงินเนี่ยนะก็เริ่มตั้งแต่กระทรวงการคลังนะครับนะออกพันธบัตรรัฐบาลออกมา และเมื่อส่งไปที่นะครับทางธนาคารกลางธนาคารกลางก็เซ็นเช็คเปล่านะครับที่ไม่ต้องมีสินทรัพย์อะไร back อยู่ แล้วก็เนรมิตเงินขึ้นมา เงินนี้ก็ถูกส่งมาที่กระทรวงการคลัง เมื่อกระทรวงการคลังส่งให้รัฐบาลไปใช้จ่ายตามงบประมาณนะครับนะเมื่อเงินมาถึงมือประชาชน ประชาชนเอาเข้าไปสู่ระบบการเงินนะครับก็จะถูกขยายออกมานะด้วยกฎ fractional reserve lending ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะเงินพวกนี้จะถูกขยายออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับนะมันมาจากนะระบบธนาคารพาณิชย์นั่นเองนะครับ ก็พบว่าเงินนะครับ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะที่มีอยู่นะครับในระบบนะทาง ธุรกิจต่างๆนะครับในเศรษฐกิจเนี่ยนะครับนะก็มาจากนะเรื่องของธนาคาร พาณิชย์นะครับระบบเรียกว่า fractional reserve lending มันไม่ได้มาจากตัวธนาคารกลางหรือว่ารัฐบาลนะครับเพราะตรงนั้นมันเป็นลักษณะที่เรียกว่า base currency เฉยๆนะเป็นเงิน กระดาษพื้นฐานเฉยๆนะแต่ว่ามันถูกขยายผ่านระบบ ธนาคารนะครับจึงทำให้มีเงินนะเยอะกว่าไอตัว base currency นะหรือว่าเงิน กระดาษพื้นฐานนะครับเพิ่มขึ้นจำนวนมากบางทีเป็นสิบเท่าสามสิบเท่าห้าสิบเท่าหรือจะเป็นร้อยเท่าก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับ อัตราส่วนนะครับ reserve ratio นะว่ามันเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับคราวนี้เงินเหล่านี้แหละครับที่มันผ่านเข้ามาก็เรียกว่า currency supply นะหรือว่าเป็นอุปทานทางการเงินนะเงินกระดาษนั่นเองเงินพวกนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาผ่านระบบธนาคารนะครับเงินเหล่านี้แหละครับนะที่หมุนเวียนผ่านสินเชื่อเครดิตต่างๆนะครับ มีการกู้ยืมนะเข้ามาในระบบแล้วผู้คนนะครับก็เข้าไปทำงานเพื่อหาเงินตัวนี้แหละครับนะตัว currency supply ตัวนี้นะครับอุปทานของเงินกระดาษนะที่เราให้มูลค่ากันนะว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ เอาละครับนะพอเรานะได้เงินนะตัวนี้มาใช่ไหมฮะเงินตัวนี้ถ้ามันมีเข้ามาในระบบมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ราคาของสินค้าและบริการในทุกๆวันเนี่ยนะครับนะมันเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าราคาสินค้าพวกนี้นะมันจะทำตัวเหมือนฟองน้ำนะมันขยายตัวได้ตาม currency supply ที่ส่งเข้ามานะบนอุปทานของไอตัวเงินกระดาษตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยังพบว่านะครับนะยิ่งมีเงินกระดาษมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับพวกเราก็จะมีราคานะของพวกสินค้าที่สูงขึ้น สิ่งนี้ก็คือที่ซึ่งเรา เรียกว่าเงินเฟ้อมันมาจากตรงนี้นะเงินเฟ้อมันมาจากตัวว่ามีการขยาย currency supply นั่นเองนะครับนะอุปทานเงินกระดาษนะครับ เขาบอกว่านิยามที่แท้จริงของเงินเฟ้อก็คือการขยายตัวของอุปทานทางการเงินกระดาษนะหรือว่าการขยายตัวของ currency supply นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นน่ะที่เรามองเห็นมันเป็นเพียงแค่อาการของมันนะแต่ตัวต้นตอจริงๆสาเหตุเนี่ยก็คือเกิดจากไอ้ตัวการขยายนะครับของอุปทานทางการเงินกระดาษ currency supply นะครับเงินเหล่านี้นะครับเพื่อเข้ามาอยู่ในระบบเศรษฐกิจในระบบธุรกิจต่างๆผู้คนก็ไปทำการงานหาเงินเหมือนพวกเราใช่ไหมตื่นเช้ามาบางคนไปทำค้าขายบางคนไปเป็นพนักงานบริษัทนะครับนะไปทำงานหาเงินนะฮะ เพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้นะครับนะมันก็ มีที่มานะจากต้นตอนะของมันก็คือการสร้างหนี้สินขึ้นมานะเริ่มจากพันธบัตรรัฐบาลที่ไปสวอปแลกเปลี่ยนกับเช็คนะครับเช็คเปล่านะที่เซ็น ไอ โอ ยู for cash เนรมิตเงินขึ้นมานะเงินเหล่านี้นะครับเมื่อเข้ามาสู่ในระบบนะโดย fractional reserve lending มันก็ขยายเงินออกมาขยายเงินออกมาใช่ไหมพอขยายเงินออกมามันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของราคาสินค้านะถ้าเกิดว่าเงินนี้มันเข้ามา แล้วก็มันมีมากๆเนี่ยราคาสินค้าก็จะสูงขึ้นมันเป็นอาการที่เรียกว่าเงินเฟ้อมันสัมพันธ์กับไอ้เรื่องของ currency supply ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหลายเนี่ยนะที่เรามองเห็นว่านะเป็นหนี้สินนะครับ มากเท่านู้นเท่านี้เนี่ยนะมันก็เกิดจากไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ currency supply นะที่มันเกิดขึ้นจากการพิมพ์ตัวเลขเข้าไปในคอมพิวเตอร์ นะครับในขณะที่ไอ้ตัว base currency นะหรือว่าเงินกระดาษที่เป็นพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้มากเท่ากับไอ้หนี้สินนะครับที่มันปล่อยเข้าไปในธุรกิจในส่วนต่างๆคราวนี้ผู้คนเวลาไปหาเงินเนี่ยก็คือไปไปขุดหาเงินในที่เรียกว่า currency supply นี่แหละ ก็คือคนทุกคนน่ะตื่นไปหาเงินกระดาษ ถูกไหมฮะไปรับเงินเดือน กี่พันกี่หมื่นรับค่าจ้างนะกี่ร้อยกี่พัน นะครับก็คือไปทำงานหาเงินนี่นั่นเองในรูปก็เปรียบเสมือนว่าคนเนี่ยนะไปขุดหาเงิน ที่มีปริมาณมากมายเรียกว่า currency supply นะไอตัว อุปทานทางการเงินกระดาษเนี่ย หามาบางคนก็ไปเก็บถูกไหมบางคนก็ไปเก็บเข้าสู่ระบบธนาคารนะครับนะบางคนก็เอาไปลงทุนต่อนะผมนึกบอกว่าบางคนทำงานเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเพื่อไปหาเงินกระดาษเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าระบบเนี่ย เงินเนี่ยมันคืออะไรระบบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะสุดท้ายถ้าเราบริหารจัดการมันไม่ดีนะครับนะเราก็เหมือนเหนื่อยเหนื่อยเปล่านะก็เหมือนกับทำงานฟรีอ่ะนะครับก็จะเหนื่อยเปล่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็ต้องมาดูว่านะเงินที่เรา นะครับนะไปทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยหามาเนี่ยนะ แน่นอนครับ เราก็ต้องเสียภาษีด้วย นะเพราะฉะนั้นใน episode หกเนี่ยประชาชนจะถูกจัดเก็บภาษีเนี่ย นะเงินที่ นะครับนะที่เราหามานะแต่ด้วยตัวเลขนะ ไอ้ตัวเลขเหล่านี้นะที่มันแสดงถึงเลือดเหงื่อน้ำตาแรงงานไอเดียและพรสวรรค์ความสามารถของพวกเรานี่ นะครับไอ้ตัวเลขเหล่านี้นะฮะในขณะนี้ตัวเลขเหล่าเหล่านี้ นะมันแสดงถึงที่บอกนะครับเลือดเหงื่อน้ำตาแรงงานไอเดียและพรสวรรค์ความสามารถของพวกเรา มันพวกเรานะครับนะเป็นอะไรที่ ให้เงินกระดาษมีมูลค่าของตัวมันพูดง่ายๆก็คือเราเทิดทูนเงินเป็นพระเจ้าเนี่ย นะเรายอม ที่จะเหน็ดเหนื่อยนั่งหลังขดหลังแข็ง อดตาหลับขับตานอนนะเพื่อไปหาเงิน นะครับเป็นเพราะอะไรครับเพราะพวกเรา นะครับให้คุณค่ามัน นะให้มูลค่าของเงินกระดาษ นะครับซึ่งมันมี จุดเริ่มต้นเนี่ยนะของการสร้าง มาจากย้อนไปดูใน episode หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ เราทำงานเหน็ดเหนื่อยหาเงินมา เราต้องเสียภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถูกกันเงินส่วนหนึ่งนะครับออกไปเสียภาษี ภาษีของพวกเราเนี่ยจะถูกนำส่งไปยังกรมสรรพากรถูกไหมฮะถ้าเรานึกถึงนะเปรียบเทียบกับในบ้านเรานะครับนั้นไอ้พวกภาษีของเราก็จะถูกนำไปส่งที่กรมสรรพากรนะซึ่งในสหรัฐเนี่ยเขาเรียกว่า ไอ อาร์ เอส Internal Revenue Service นะครับ ก็คือคล้ายๆกับกรมสรรพากรบ้านเราแหละครับ เพื่ออะไรครับนะเพื่อไปจ่าย ชำระดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่ผูกพันในพันธบัตรรัฐบาล จำได้ไหมครับนะถ้าเริ่มต้นของการสร้างเงินก็คือ เอ่อทางกระทรวงการคลังซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลนะออกพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ swap ไปทาง ธนาคารกลางนะ Federal Reserve นะนะครับ Federal Reserve นะครับก็ออกเช็ค นะครับ ไอ โอ ยู ฉันเป็นหนี้คุณ for cash สำหรับเงินสดแล้วก็สั่งพิมพ์เงินออกมาเงินนี้ก็กลับไปที่กระทรวงการคลัง เงินทั้งหมดนี้มีต้นทุนก็คือพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งในใบนั้นก็ ไอ โอ ยู เหมือนกันฉันเป็นหนี้คุณเป็นสัญญาที่จะจ่ายพร้อมนะครับ เอ่อ เงินนะที่ กู้ยืมมาพร้อมกับผลตอบแทน มันใครเป็นคนจ่ายล่ะครับก็ภาษีประชาชน นะครับ นะเป็นภาษีของคนเราเนี่ยนะของพวกเราเนี่ยจะถูกนำส่งไปยังกรมสรรพากรไง ไอ อาร์ เอส นะในสหรัฐเรียกว่า ไอ อาร์ เอส นะครับ Internal Revenue Service ก็เพื่อจะไปจ่ายชำระดอกเบี้ยในพันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง ซึ่งทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Federal Reserve เนี่ย ก็คือซื้อซื้อไอ้ตัวพันธบัตรเนี่ยด้วยเช็คที่เขียนขึ้นมาในบัญชี ซึ่งไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย พูดง่ายๆคือ เซ็นเช็คเปล่านั่นเองนะครับ แล้วเนรมิตเงินขึ้นมา แล้วทุกท่านเชื่อไหมครับว่า เรื่องนี้มันเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมานะด้วยแนวคิดด้วยหลักการนะครับของนายธนาคารนักการเงินนะที่เป็นระบบ เพราะว่าก่อนที่จะมีการก่อตั้งธนาคารกลาง Federal Reserve ขึ้นนะครับ ไม่มีความจำเป็นสำหรับบุคคลที่จะต้องจ่ายภาษีรายได้ นะครับ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับ แต่เชื่อไหมฮะ ในปีเดียวกันนั่นเองนะครับนะ ทางรัฐธรรมนูญของสหรัฐเนี่ยนะก็ได้ถูกปรับแก้ไข โดยอนุญาตนะครับให้มีการจัดเก็บภาษีรายได้ บุคคลขึ้นมา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้จึงมีการจัดตั้ง นะที่เรียกว่า ไอ อาร์ เอส Internal Revenue Service นะครับ หรือเราจะบอกว่าเป็นกรมสรรพากรของสหรัฐนั่นแหละ นะเรื่องนี้เห็นไหมครับ เขามีการวางระบบวาง layout ไว้ในเรื่องของระบบการเงินไว้ นะครับ อย่างค่อนข้างจะ เรียกว่าเป็นระบบทีเดียว ผมถึงเรียกว่าระบบการเงินนะ แล้วจึงมาอธิบายเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราจะมองเห็นว่านะนอกจากว่าเราจะไปทำงานหาเงินนะ ที่มันมาจากนะการใช้ กฎของระบบธนาคารขยายออกมามากๆแล้ว เราก็ไปเอาเงินมาละนะ เอาเงินมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะต้องเสียเหงื่อน้ำตาแรงงานไอเดียพรสวรรค์ความสามารถแล้วเนี่ย นะครับ เราจะต้องเสียภาษีเพื่อเอาไปจ่ายคืนต้นทุน ของการที่สร้างเงินตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเราอะต้องเป็นคนไปจ่าย ประชาชนนี่แหละครับเป็นคนไปจ่าย นะครับ มันคำถามคือระบบนี้มีเจ้าของไหม ระบบนี้นะครับการเงินนี้มีเจ้าของไหมตอบว่าใช่นะฮะมีเจ้าของด้วยนะ แต่พวกเขาคือใคร นะครับก็ไว้ใน episode ต่อไปนะครับจะมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่เข้าใจนะเรื่องของกลไกการสร้างเงินและระบบการเงินที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับวาง layout วางแบบออกมาค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนแล้วต้นทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับนะของการสร้างเงินขึ้นมาเนี่ยมันก็คือต้นทุนของคนทุกคนในประเทศ ในประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย ระบบธนาคารกลางเนี่ยนะ แต่คำถามคือใครเป็นคนอนุมัติ ให้สร้างหนี้สินนะครับให้พิมพ์เงินออกมานั่นคือระดับท็อประดับบน บนอำนาจสูงสุดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ประชาชน น่าสนใจนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ